ครับที่เห็นอยู่ มีเรือ คงจะเป็นเรือ โดยสารนะครับเป็นเรือที่นั่งเป็นลายหัว เข้าไปแม่น้ำแม่กลองแล้วก็วนรอบไปตามเกาะ แล้วก็จะไปดู ช่วงเวลามืดค่ำก็จะไปดู หิ่งห้อยนะครับที่ ออกมาบินผ่านตามบริเวณสวนนะครับเป็นธรรมชาติจะเห็นแม่ค้านะครับแม่ค้าที่ ขายของ บนเรือ นะครับพายเรือมาขายของตาม ตลิ่งริมคลองนะครับก็จะมีลูกค้านั่งกินได้บรรยากาศ เป็นบรรยากาศแบบเดิมๆยัง อนุรักษ์ไว้นะครับ ที่สืบทอด ต่อๆกันมา ครับดูวิถีชีวิต คนอัมพวาที่นี่ ตลาดน้ำ อัมพวา ยินดีต้อนรับอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ลงไปข้างล่างกัน ดูสิ ยามเย็นนะครับตั้งแต่17 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะ มาเที่ยวดูแบบตลาด วิถีชีวิตดั้งเดิม ฮะ เดี๋ยวมางี้ เนี่ยครับแม่ค้าที่ พายเรือมาขาย ตามตลิ่ง นี่ครับเป็นภาพที่ ดั้งเดิมที่ วิถีชีวิตที่ ถ่ายทอดกันมาสู่ลูกหลานก็จะเป็นแบบนี้วิถีชีวิต ส่วนร้านค้านะครับก็จะขายของกันแบบริมน้ำริมคลองเลยทีเดียว นี่ครับ มาดูนิดนึง นี่
ครับ
หนึ่งรอบแล้วก็มาส่งตรงนี้
ครับผม
อ๋อ
คนละ60 บาทไปไหม
60 บาท
หนึ่งพันเยอะมากเลย
หรือจะไป
พี่ไปก่อนแล้วที่กลับมาเดินตลาดไม่ยังไม่มืดเราจะชมตลาดก่อนครับ
มันจะเห็นหิ่งห้อยมาแล้วตอนเนี้ย
ถ้าไม่เห็นคืนเงินนี่ครับเนี่ยพี่ไปได้เลยเพราะว่าถ้าไม่เห็นผมไม่เอาตังค์พี่ต่างชาติเนี่ยเห็นไหม
ครับ ยก อ๋อ
ถ้าไม่เห็นผมก็ต้องคืนเงินเขาดิ
เดี๋ยวค่อยมาชมตลาด แล้วก็วนมาส่งที่เก่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
หิ่งห้อยครับพี่6 บาทลงได้เลยน้องสี่คนอันนี้มา
ไป
뒷모습만 뒷모습. 네, 뒷모습으로.
ก็แฟน
둘, 셋. 오케이, 여러 장.
โอ้
찍었어요. 네, 오케이. 네.
ครับยังไงก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน ครับยังไงก็ต้อง save ปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวยังไงก็ พา นั่งเรือนะครับชมบรรยากาศวิถีชีวิตของ ที่นี่นะครับที่อัมพวานะครับตอนนี้เรือกำลังออก จะ ไปดูแสงหิ่งห้อยช่วงเวลาประมาณ6 โมงเสร็จๆพอดีเลยนะครับหิ่งห้อยกำลังจะบินผ่านบริเวณ ริมสวนริมคลองนะครับ นี่ครับให้ชมภาพบรรยากาศ
อัมพวา
เป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของดั้งเดิมที่ ก็อยู่แบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรครับ สืบทอดกันต่อๆมานะครับ ก็เลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ขึ้นชื่อ ที่อำเภออัมพวาจังหวัด สมุทรสงคราม เรือได้ออกจากท่าน้ำมุ่งหน้าเข้าสู่แม่น้ำแม่กลอง บรรทุกผู้โดยสารเต็มลำเรือ หลังจากนั้นนะครับ เรือก็จะได้วิ่ง เข้าไปเทียบตลิ่ง จอดดับเครื่อง ให้นักท่องเที่ยวได้ เก็บภาพ และดูแสงหิ่งห้อยด้วยตาเปล่า จากการที่ได้ไปสัมผัส ผมเองก็หนึ่งในนั้นก็จะเห็น แสงหิ่งห้อยเป็นระยิบระยับดูสวยงาม เป็นไปตามธรรมชาติมาก เสียดายที่ถ่ายภาพแล้วไม่ติด นะครับ ถ่ายภาพไปแล้วไม่ติด เหตุใดที่นำภาพมาฝากให้สำหรับ ให้ทุกๆท่านได้ชมกัน ดังนั้นถ้าหากว่าอยากมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองก็ มาเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ ก็จะมีเรือบริการไว้สำหรับ เที่ยวเลาะริมตลิ่งดูชม ภาพภูมิทัศน์ ไปวนรอบแม่น้ำตามเกาะก็ไปดูแสงหิ่งห้อยครับ ก็ภาพอาจจะถ่ายไม่ติด กลับมาถึงที่มาถึงท่าจอดเรือที่ตลาดอัมพวา ครับ หลายลำด้วยกันที่กลับมาโดยไล่เลี่ยกัน ถอดเสื้อ ชูชีพออก เอาคืนเข้าไป ไม่มีอะไรร่วงเลย หลายคนด้วยกันนะครับไปด้วยกัน
내리시면 앞에 계신 분은
ให้กล้องเอาตกเลย
잘 잡아주세요
ได้เลย
เคยนั่งแต่เรือด่วนเจ้าพระยาครับที่ว่าวิ่ง
เดี๋ยว พาไปดูหา อะไรกิน เนี่ยน้ำตาลแท้ๆเลยเนี่ยน้ำตาลจากอัมพวา ปลาทูยักษ์ เนี่ยครับใหญ่มาก ปลาทูอะไรใหญ่จริงๆ ดีครับเนี่ย เอาเอ็นหมู
กี่ไม้ดีคะ
สี่ไม้ เอาสักสี่ไม้อ่ะ อร่อย
จิ้มหรือว่าแยกไปคะ
ราดไปเลยครับ
จิ้มเลยนะสักครู่นะคะ
ครับราดไป
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ทอดมันปลาค่ะ
เอามันปลาถุงเท่าไหร่ครับ
ชิมไหมชิมไหม 30ค่ะ
แล้วไง
ชิมก่อนได้อ่ะชิมให้พี่ให้ชิม
ชิม เดี๋ยวชิมสัก อืมอร่อย ครับ